วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ หกสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ การใช้สามสิ่งวิเศษของเต๋า สำคัญที่ความสมดุลระหว่างหยินและหยาง ข้อความเตือนสติประการที่สองของบทนี้คือ ข้ามีสามสิ่งวิเศษยืนหยัดรักษาไว้ หนึ่งคือรักเมตตา สองคือประหยัด สิ่งที่สามคืออ่อนน้อมถ่อมตน มีรักเมตตาจึงกล้าหาญ ประหยัดจึงมั่งมี อ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นผู้นำปวงชน ปัจจุบันทิ้งเมตตาแสวงความกล้า ทิ้งประหยัดแสวงมั่งมี ทิ้งอ่อนน้อมเอาแต่อวดดี สุดท้ายมีแต่ความตาย แก่นของข้อความนี้อธิบายถึงการใช้สามสิ่งวิเศษของเต๋า โดยให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างหยินและหยาง ประโยคที่ว่า เป็นเพราะเต๋ายิ่งใหญ่มากจนไม่มีอะไรเทียบ ในตอนต้นของบทนี้หมายถึง ร่างของเต่า ส่วนรักเมตตาประหยัดและอ่อนน้อมถ่อมตนในที่นี้ คือบทบาทของเต่า ทั้งสามสิ่งนี้จับคู่ตรงกับฟ้า ดินและมนุษย์ หนึ่ง รักเมตตา เป็นตัวแทนคุณธรรมของฟ้าที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง มูลรากของความรักเมตตาคือไร้อัตตา เพราะไร้อัตตาจึงเกิดความกล้าหาญ ในที่นี้ รักเมตตาคือหยิน ความกล้าหาญคือหยาง สอง ประหยัด เป็นตัวแทนคุณธรรมแห่งดิน ที่มีความหนักแน่นและสงบนิ่ง มูลรากของการประหยัดคือไร้ความทะยานอยาก เพราะไร้ทะยานอยากจึงนำมาซึ่งความมั่งมี ในที่นี้ประหยัดคือสิ่งที่แฝงเร้น มั่งมีคือสิ่งที่แสดงออก สาม อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นตัวแทนคุณธรรมแห่งมนุษย์ที่มีความนอบน้อมไม่แย่งชิง มูลรากของความอ่อนน้อมถ่อมตนคือการไม่เรียกร้อง เพราะไม่เรียกร้องจึงกลับได้รับเอง โดยไม่ต้องร้องขอ ในที่นี้อ่อนน้อมถ่อมตนคือการสูญเสีย ส่วนเป็นผู้นำปวงชนคือการได้รับ ทั้งสามประการนี้ล้วนอธิบายว่า ต้องลงแรงที่จิตไร้รูป จิตที่ไร้รูปนี้คือจิตแห่งเต่าที่มีกันทุกคน เมื่อฝึกฝนไม่มีนี้ดีแล้ว ชีวิตคนเราจึงได้เก็บเกี่ยว มี มิฉะนั้นหากรู้อย่างเดียวแต่ทำไม่ได้ ย่อมไม่อาจเติบโตได้ด้วยหยินเพียงอย่างเดียว หากก้มหน้าก้มตาทำด้วยความยากลำบาก แต่การยอมรับและเข้าใจเบี่ยงเบน ก็ไม่อาจให้กำเนิดด้วยหยางเพียงอย่างเดียวได้เช่นกัน สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำไปอาจเปล่าประโยชน์ ดังนั้น สองมือต้องกุมทั้งศึกษาและประยุกต์ใช้ ศึกษาเพื่อเข้าใจเหตุผล ประยุกต์ใช้เพื่อเปลี่ยนแปลง สำคัญที่การศึกษาจริง ปฏิบัติจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันยี่สิบเก้า